จำได้ไหมดาราเด็กที่รับบทมณีจันทร์ตอนเด็ก เรียนจบแล้วว่าที่ทนายความสาว เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราเด็กที่เติบโตมาอย่างดีอีกคนของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับดาด้าสุชาดา ดาราเด็กสุดน่ารักที่โด่งดังจากบทบาทมณีจันทร์จากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำหรับดาด้าสุชาดาเป็นสาวสวยลูกครึ่งไทยอังกฤษ ตอนนี้เธอเรียนจบจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรับปริญญาไปเมื่อปีที่ผ่านมา และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ก็ได้รวบรวมภาพของดาด้ามาให้ได้รับชมกันด้วย บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ